อย่าไปเข้าใจผิดว่าการรักษาศีลห้าต้องไปมะยังพันเตวีซุ่งวีซุ่งลัคนาทายะไม่ต้อง นั่งกันอยู่ขณะเนี้ยคิดว่าตัวเองมีศีลห้าไหม มี ครบสิทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าครบก็ในขณะนี้เราไม่ได้ทำผิด ขณะนี้มีใครพูดโกหกอยู่ไหม ไม่พูดขณะนี้มีใครฆ่าสัตว์ไหมไม่มีมีใครลักทรัพย์อยู่ไหมตอนนี้ มีใครประพฤติผิดในกามอยู่ไหมขณะนี้ไหม มีใครดื่มสุราไหมเนี่ยต่อหน้ากูเลยนะกระโถนปิวนะ ไม่มีใช่ไหมเห็นป่ะ ในขณะนี้เรากำลังศีลห้าบริบูรณ์อยู่เนี่ยบริบูรณ์สมบูรณ์ในศีลห้าอยู่แต่เมื่อไหร่เราเริ่มโกหกนั่นแหละขาดแล้วศีลห้าขาดแล้วทำยังไงให้กลับมาสำรวมระวังอย่าทำอีกพอเรายุติการทำแล้วศีลห้ากลับมาบริบูรณ์ไหมบริบูรณ์แล้วศีลแปลว่าปกติ ปกติคืออะไรปกติคือเราใช้ชีวิตปกติแบบเนี้ยโดยไม่ผิดศีลห้านั่นแหละเป็นผู้มีศีล เข้าใจยังต่อไปนี้ไม่ต้องไปอาราธนาอะไรรู้เลยว่าถ้าเราไม่ทำผิดศีลนั่นเรียกว่ามีศีลห้าทำผิดตอนไหนตกจากศีลห้าตอนนั้น จบง่ายๆแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นศีลแปลว่าปกติปกติของความเป็นมนุษย์ ใครทำมากทำบ่อย ตกจากความเป็นมนุษย์นะตกจากความเป็นมนุษย์เรียบร้อยแล้วแสดงว่าเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย รักษาศีลห้าไว้พยายามอย่าไปทำผิดจะผิดจะผิดเอ้ยยุติว่าอาจารย์สั่งไว้เดี๋ยวเจอกระโถนไว้กูอย่าทำดีกว่าไม่ทำดีกว่าค่อยๆรักษาแบบนี้ไปเรื่อยๆตัวสุดท้ายภาวนา ภาวนามีสองก้อนสมถะวิปัสสนา ภาวนาคืออะไรการรู้ลมหายใจเข้าออกมีสติหายใจเข้ารู้มีสติหายใจออกรู้มีสติหายใจเข้าพุทมีสติหายใจออกโธ อย่าไปคิดอย่างอื่นรู้แค่นี้วันละ5 นาที10 นาทีฝึกหน่อย กวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้านกวาดบ้านไปพุทโธไปก็ได้พุทโธพุทโธพุทโธไม่ใช่กวาดบ้านไปผัวกูเป็นยังไงบ้างวะ วันนี้มันจะไปนอกลู่นอกทางที่ไหนวะมีสติไหมไม่มีสติเพราะในขณะนั้นเราทำอะไรกำลังกวาดบ้านเจตนาทำสิ่งใดเอาสติไปจับสิ่งนั้นเจตนากวาดบ้านต้องมีสติอยู่กับการกวาดบ้านรู้ตัวอยู่กับการกวาดบ้านอย่าให้หลุดใครกลัวหลุดคิดพุทโธเลยพุทโธพุทโธในใจนะคิดพุทโธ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 อย่าให้หลุดถ้าพุทโธหายสติหลุดเรียบร้อยแล้วถ้าพุทโธอยู่แสดงว่าสติกำลังตั้งมั่น เก็ตไหมเข้าใจเนาะง่ายๆแค่นี้เลยกวาดอยู่รู้ว่ากาดเดินอยู่รู้ว่าเดินเดินทำไงขวาพุทซ้ายโธขวาพุทซ้ายโธหลุดจากตรงนี้แปลว่าเพลินแล้ว ทำกับข้าวก็พุทโธไปในใจทำอะไรไปก็พุทโธไปในใจ ทำอะไรอยู่ก็รู้แต่รู้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ เดินไปซื้อกับข้าวขวาพุทซ้ายโธไปมีสติรู้อยู่กับตรงนี้อย่าไปคิดเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์นี่สมถะความสงบเป็นการฝึกสติสัมปชัญญะ ตัวสุดท้ายวิปัสสนายอมรับความจริงในชีวิตซะบ้าง ไม่ใช่จะเอาให้ได้กูก็ต้องได้ไม่ได้กูก็ไปนั่งทุกข์ใจยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ พิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเสื่อมจากเราไปอยู่แล้ว ทุกอย่างมันตายจากเราอยู่แล้ว ทุกอย่างมันพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักอยู่แล้ว อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องเป็นของเรา เนี่ยวิปัสสนา มองเห็นตามความเป็นจริงให้ได้ และยอมรับให้ได้ว่าชั่วก็คือชั่ว ดีก็คือดี อย่าไปเข้าข้างความอยากของตนเอง วิปัสสนามันจะละเอียดหน่อย เอาไว้โอกาสหน้ามาสอนใหม่ ถ้ามีโอกาสมาใหม่ ติดไว้ก่อนวิปัสสนา รู้ไว้ว่ายอมรับตัวเองให้ได้เรียกวิปัสสนา